รับชมได้ทุกวัย
ใหม่ ISUZU D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
รถดี ออปชั่นดี ขับคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ กับ Isuzu D-Max สองจุดสอง Max Force คันนี้ กับการเดินทางที่บอกว่าสะดวกสบาย วันนี้เราจะไปไหนครับ ตามติดไปกันเลย
สำหรับหลายๆ คนก่อนตัดสินใจซื้อรถอ่ะนั่นคือความคุ้มค่าและไลฟ์สไตล์การใช้งาน สิ่งแรกต้องยอมรับครับว่ารถคันนี้ราคาเข้าถึงง่าย ให้ความคุ้มเกินราคาทั้งเครื่องยนต์ใหม่สมรรถนะเยี่ยมเทคโนโลยีครบ แถมยังประหยัดน้ำมันสุดๆ เติมถังหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าวิ่งได้ไกลมาก แบบไม่ต้องลุ้นครับ ไม่ใช่แค่ประหยัด แต่ยังรองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านขับในเมืองก็คล่องตัว จะเอาไปบรรทุกของทำงานลุยไซต์งานหรือลากพ่วงหนักๆก็ไหวแบบสบายๆในแง่ของการดูแลรักษาครับก็เป็นอีกจุดเด่น เพราะ Isuzu เนี่ยบอกเลยมีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศอะไหล่หาง่าย ซ่อมง่าย และมีชื่อเสียงเรื่องความทนทานอยู่แล้ว การเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้จึงไม่ใช่เรื่องยากต้องสรุปให้เลยนะครับสำหรับใครจะมองหารถปิกอัพที่ครบเครื่องทั้งในด้านสมรรถนะความทนทานเทคโนโลยีคันเดียวจบครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์กับการใช้งานจริงๆ
วันนี้ครับเราขับ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force มากันที่หนองแขมครับ เราเข้าซอย แปดสิบเอ็ด ชื่อร้านข้าวแกงจุฬาแต่ทำไมมาอยู่หนองแขม เพราะว่าเจ้าของร้านฮะชื่อจุฬาสิริครับ ร้านนี้ทำกับข้าวทุกวัน สามสิบ กว่าอย่างนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนทุกวันด้วย เดี๋ยวเราไปดูครับความหลากหลายของอาหาร และเดี๋ยวเราสั่งมาทานกัน ต้องบอกว่าหลากหลายมากครับ ตับกระเทียมก็มีผัดเผ็ดกบ ผัดขิง มีผัดไทยกุ้งสดด้วย แต่ที่เด็ดนี่ครับ ผัดเผ็ดปลากระเบนของชอบของผม แกงเทโพปลาโอก็มีครับ และก็ยังมีน้ำพริกผักสดให้ตักฟรีด้วยนะครับ ข้าวแกงร้านนี้เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท สองอย่างนะครับ สี่สิบ บาท นี่เจ้าของร้านน้องจุลาครับ จุลาสิริ มันก็เลยเป็นข้าวแกงจุลา ไม่ต้องงงนะว่าจุลามาอยู่หนองแขมได้ไง เพราะชื่อเจ้าของร้านครับ ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันว่า ความอร่อยจุกๆจะเป็นอย่างไร ไปที่ไหนถ้าเจอผมต้องสั่งครับ ผัดเผ็ดปลากระเบน ก็ ติดในภาคกลางครับ ความหวานจะเยอะ โหพริกแกงถึง ที่ชอบผัดเผ็ดปลากระเบน เพราะมันมีความกรุบของกระดูกอ่อนครับ มาดูผัดเต้าหู้ เป็นผัดจะปกติแต่ถ้าเป็นแกงเป็นอะไรอาจจะหวานด้วยฝีมือของคนภาคกลางอย่างนี้ดีกว่ามาชมต้มกะทิครับกลับไม่หวานแต่หวานจากกะทินะฮะไม่ได้หวานจากน้ำตาลแล้ววันนี้เราขับ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force มาด้วยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องไม่ไกลครับกับที่ไหนก็ได้ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชิม หรือนะครับ search มาเลยครับ เอส ซี ที Aluminum Factory คุณก็จะได้เจอกับร้านข้าวแกงจุฬา
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ นักขับโลกใหม่ คุณพ่อมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ อร่อย challenge ใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ อุ๊ย เจอรักใหม่ด้วย พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่ มาจอยปลา
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined.
ปอร์เช่ประเทศไทยเดินหน้าขยาย line-up รถสปอร์ตตระกูล เก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมกันถึง สาม รุ่นรวด ทั้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ เอส แบบคูเป้และคาบริโอเล่รวมถึงรุ่นตำนานอย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง Targa โฟร์ เอส ที่เสริมเข้ามาในกลุ่มขับเคลื่อน สี่ ล้อ จนตอนนี้มีให้เลือกถึง หก รุ่น ไฮไลท์เด็ดคือระบบขับเคลื่อนใหม่ที่มาพร้อมการพัฒนาใหญ่ ถ่ายทอดกำลังได้แม่นยำ ดุดัน และเร้าใจกว่าเดิม แถมยังเพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานให้แน่น ตอบโจทย์ทั้ง feeling แบบปอร์เช่และการขับขี่ในทุกสภาพถนนสำหรับคนที่มองหารถสปอร์ตที่ใช้งานจริงได้ทุกวัน รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเหล่านี้คือคำตอบ ส่งกำลังหลักไปที่ล้อหลัง แต่เมื่อเจอสภาพถนนโหด ระบบจะส่งแรงบิดเสริมไปด้านหน้าแบบอัตโนมัติ เสถียรภาพเยี่ยม มั่นใจได้ทุกโค้ง ทุกพื้นผิว ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ หก สูบ เทอร์โบคู่ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้พลังสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า เร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สามจุดสาม วินาที พร้อมเกียร์ พี ดี เค แปด จังหวะสุดลื่นไหล ไม่ว่าจะบนถนนหรือในสนาม มันแน่นอน และถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของ เก้าหนึ่งหนึ่ง Targa เตรียมสัมผัสตำนาน หกสิบ ปี ที่พัฒนามาไกลทั้งวิศวกรรมและดีไซน์ กับหลังคาเปิดปิดอัตโนมัติ เสา roll bar เอกลักษณ์ และความเป็นไอคอนที่ไม่เหมือนใคร พร้อมสีหลังคาให้เลือกถึง สี่ สี พร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมปอร์เช่ทั่วประเทศ ในราคาเริ่มต้น สิบสี่จุดเจ็ดเก้า ล้านบาทสำหรับ Carrera โฟร์ เอส และสูงสุดที่ สิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ในรุ่น Targa โฟร์ เอส มาสด้าจัดเต็มกลางปีกับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Mazda Mid-Year Surprise โอกาสทองที่คุณไม่ควรพลาด เพียงออกรถ Mazda รุ่นใดก็ได้ ภายในเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้ รับสิทธิ์ลุ้นโชค สอง ต่อแบบจุใจ ต่อที่ หนึ่ง รางวัลประจำเดือนกว่า สองร้อยหกสิบ รายการ ทั้งสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด แท็บเล็ตสุดล้ำ และเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ จัดเต็มทุกเดือน แจกจริงแจกหนัก ต่อที่ สอง ลุ้นรถยนต์ Mazda รุ่นใหม่ เป็นเจ้าของรถ Mazda เพิ่มอีกหนึ่งคันง่ายๆ แค่คุณออกรถช่วงนี้ลุ้นได้ทั้งรางวัลรายเดือน และยังได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ไปพร้อมกันอีกด้วย ยังไม่หมดเท่านี้ ลูกค้าที่ออกรถ Mazda ในช่วงแคมเปญยังได้รับข้อเสนอพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสุดคุ้ม และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิก Mazda Family รวมถึงบัตรน้ำมันเพื่อเติมเต็มความสุขในทุกเส้นทางของคุณ แคมเปญนี้คือการขอบคุณจากใจ Mazda ที่อยากส่งมอบความสุข และประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับทุกคนที่เลือกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Mazda เพราะเราเชื่อว่า Joy of Driving หรือความสุขจากการขับขี่ จะนำไปสู่ Joy of Living หรือความสุขในทุกช่วงชีวิต อย่ารอช้า ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โตโยต้าเดินหน้าปั้นแบรนด์ จี อาร์ ในไทยอย่างเต็มกำลัง ล่าสุดลงนามสัญญา จี อาร์ Garage แต่งตั้งผู้แทนจำหน่าย จี อาร์ Performance อย่างเป็นทางการ สำหรับพิธีลงนามจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา นำโดยมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยผู้แทนจาก หก ผู้จำหน่ายทั่วประเทศ ร่วมเปิดฉากใหม่ของโลกมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย และนี่คือ หก ผู้แทนจำหน่าย จี อาร์ Garage อย่างเป็นทางการ จี อาร์ Garage จะเป็นมากกว่าโชว์รูม เพราะนี่คือศูนย์รวมประสบการณ์ของแบรนด์ จี อาร์ ตั้งแต่การจำหน่ายรถยนต์ จี อาร์ Series ที่พัฒนาโดย โตโยต้า กาซูเรซซิ่ง ประเทศญี่ปุ่น ไปจนถึงการเชื่อมโยงกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตทั้งในและต่างประเทศ โตโยต้าวางแผนจำหน่าย จี อาร์ Yaris และ จี อาร์ Corolla รวมถึงเตรียมเพิ่มอีก สอง รุ่นใหม่ รวมเป็น สี่ รุ่นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และสำหรับใครที่อยากสัมผัส จี อาร์ Garage ตัวจริง เจอกันที่งาน จี อาร์ Garage Mini Press Talk ในงานบางกอกออโต้ซาลอน สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ ไบเทคบางนากรุงเทพ จี อาร์ ไม่ใช่แค่ชื่อรุ่น แต่มันคือหัวใจของการขับขี่ กลุ่ม พี ที จี ชูธงผู้นำแห่งการให้ เดินหน้าสานต่อโครงการ พี ที ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน กับกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ณ ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน หรือ พี ที จี นำทัพอาสากว่า ห้าสิบ คน รวมลงพื้นที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนทางด้านสุขภาพ การศึกษา และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมหลักคือ พี ที ชุมชนตาสว่าง บริการตรวจวัดสายตาและมอบแว่นฟรี ให้ผู้สูงอายุ ห้าร้อย คน เสริมคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ด้านการศึกษา พี ที จี มอบทุนรวมกว่า หนึ่งแสน บาท พร้อมอุปกรณ์กีฬา การเรียน และแปลงผักสวนครัวให้น้องๆ ใช้ประกอบอาหารกลางวันในโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปลูกผัก ปลูกป่า แจกต้นไม้กินได้ พี ที จี ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัย จัดอบรมการขับขี่ปลอดภัย พร้อมแจกหมวกกันน็อกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และยังลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง มอบของใช้จำเป็นถึงบ้าน ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจจากหัวใจของ พี ที จี ที่เดินหน้าสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อสังคมไทยให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย จัดประชุมผู้จำหน่ายจากทั่วประเทศ เพื่อประกาศแผนกลยุทธ์สำคัญช่วงครึ่งปีหลัง โดยมีไฮไลท์คือ การเตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ภายใต้กลยุทธ์ Global Model ที่จะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ นายทาดาโอมิ ซูซูกิ ซี อี โอ ของซูซูกิประเทศไทยเผยว่า ปีนี้ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ แปดพัน คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนการตลาดแบบรุกหนักทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เสริมด้วยบริการหลังการขายที่ยกระดับเต็มรูปแบบซูซูกิยังเน้นใช้เทคโนโลยี S Solution เพิ่มประสิทธิภาพการบริการพร้อมขยายศูนย์บริการ สอง เอส และศูนย์ซ่อมตัวถังและสีทั่วประเทศ รวมถึงส่งเสริมบริการ Mobile Service บริการตรวจเช็ครถถึงหน้าบ้าน เพิ่มความสะดวกให้ลูกค้าแบบจัดเต็ม นายวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานบริหารย้ำว่า ซูซูกิพร้อมลุยครึ่งปีหลังเต็มกำลัง ทั้งในเรื่องสินค้า งานบริการ และความเข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริง ภายใต้แนวคิด Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจ คือความเข้าใจทุกความต้องการ บริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผู้จัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้เข้าชมงานมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ยอดจองรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ รวมสูงถึง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คัน จากค่ายรถยนต์กว่า ห้าสิบสี่ แบรนด์ ได้จับรางวัลแก่ผู้โชคดี จากการร่วมกิจกรรมผ่าน ไลน์ Official Account และผู้ซื้อบัตรเข้าชมงาน โดยพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมารายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่มีดังนี้ นอกจากนี้ยังมีของที่ระลึกอีก หนึ่งร้อย รางวัล มูลค่ารวม ห้าหมื่น บาท โดยรายชื่อทั้งหมดประกาศในเว็บไซต์ มอเตอร์โชว์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และนิตยสารในเครือกลางปี เตรียมพบกับบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ Impact เมืองทองธานี Mercedes-Benz เดินหน้าสานต่อแคมเปญ Welcome Back Star ปีที่ สอง ชวนลูกค้ากลุ่มรถยนต์ไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดกว่า ยี่สิบสอง รุ่น กลับมารับสิทธิ์ประกันคุณภาพแบตเตอรี่แรงดันสูง High Voltage Battery ยาวนานสูงสุดถึง สิบ ปี นับจากวันส่งมอบรถ แม้เคยพ้นเงื่อนไขเดิม เพียงนำรถเข้าบริการ service A หรือ B ที่ศูนย์ Mercedes-Benz พร้อมชำระค่าใช้จ่ายขั้นต่ำ สี่หมื่น บาท และผ่านการตรวจสอบคุณภาพแบตเตอรี่ รับสิทธิ์คืนประกันแบตเตอรี่แรงดันสูงได้ทันที ลูกค้าบางกลุ่มยังสามารถขยายการรับประกันให้เป็น สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง ด้วยแพ็กเกจพิเศษ Extended เอช วี Battery เพียง ห้าหมื่น บาทเท่านั้น พิเศษสำหรับลูกค้าที่แบตเตอรี่ไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบ ยังรับส่วนลดอะไหล่แบตเตอรี่สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมการรับประกันใหม่ สอง ปี อย่ารอช้า สิทธิพิเศษนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์บริการ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งสองห้าศูนย์
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทองสองสลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ ยี่สิบสอง รางวัลรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่มาจอยปลา
Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ก้าวข้ามขีดจำกัดของยานยนต์ไฟฟ้าไปอีกขั้น คว้ามาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุด ห้า ดาว จาก Euro เอ็น แคป ตอกย้ำวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่ไม่เพียงแต่ล้ำสมัย แต่ยังปลอดภัยในทุกมิติ รถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดอย่าง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ จากแบรนด์ Zeekr สามารถทำคะแนนความปลอดภัยได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยคะแนน เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สำหรับการปกป้องผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการปกป้องผู้โดยสารเด็ก พร้อมคว้าคะแนนระดับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ในด้านระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ หรือ Safety Assist ภายใต้มาตรฐานอันเข้มงวดของ Euro เอ็น แคป ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของ Zeekr ก่อนหน้านี้ทั้ง Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ Zeekr X ก็เคยคว้าระดับ ห้า ดาว มาแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ และ Zeekr X ยังคว้ารางวัล Best in Class สำหรับ Small เอส ยู วี และรถยนต์พลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Zeekr ที่ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย มาเป็นอันดับต้นๆตั้งแต่กระบวนการออกแบบพัฒนา จนถึงการผลิตโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม เอส อี เอ หรือ Sustainable Experience Architecture ที่นำมาใช้ใน Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ เช่นเดียวกับรุ่นเรือธงรุ่นอื่นๆของแบรนด์ โครงสร้างตัวถัง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ใช้เทคโนโลยีหล่อชิ้นเดียวขนาดใหญ่ ด้วยโลหะที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งจากฐานด้านล่างของตัวรถ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องผู้โดยสาร หากเกิดอุบัติเหตุ รวมถึงการติดตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส แบบครบวงจร อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ระดับ high-end ทั้งหมดนี้คือมาตรฐานความปลอดภัยที่ Zeekr นำเสนอให้ผู้ใช้รถทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปที่ปัจจุบันรถยนต์ Zeekr ทุกคัน ไม่ว่าจะเป็น Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Zeekr X หรือ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ต่างได้รับระดับความปลอดภัย ห้า ดาวอย่างต่อเนื่อง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ยังมาพร้อมตัวเลือกขับเคลื่อนหลากหลาย ทั้งมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง หรือมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง หกร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว แปดร้อย โวลต์ ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้น แน่นอนว่าในด้านสิ่งแวดล้อม Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ มีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนเท่ากับศูนย์ อัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน เฉลี่ยเพียง สิบเจ็ดจุดเจ็ด ถึง สิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เช่นเดียวกับรุ่นพี่อย่าง Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และ Zeekr X ที่ทุกคันใน line-up ของ Zeekr ถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรต่อโลก Zeekr คือแบรนด์ภายใต้ Geely Holding Group ที่มีเป้าหมายในการสร้างระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแบตเตอรี่ ระบบการจัดการพลังงาน รวมถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาระดับโลก ในจีนและยุโรป และในเวลาไม่ถึง สี่ ปี นับตั้งแต่เริ่มส่งมอบรถในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Zeekr ได้ผลิตและส่งมอบรถยนต์ออกไปแล้วกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่น คันทั่วโลก ด้วยความเชี่ยวชาญระดับสากล ความมุ่งมั่นในคุณภาพ และมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุด Zeekr กำลังเดินหน้าเป็นผู้นำของโลกยานยนต์พลังงานสะอาด พร้อมเปิดประสบการณ์การขับขี่ที่ปลอดภัย ล้ำสมัยและยั่งยืน ให้กับผู้ใช้ทั่วโลก